โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะฮะ ลุยกันต่อเอาเฮ้ย ผมไม่กดรับของ ไปลุยกันนะครับ ก็พลังก็จะ7 ล้าน 1แล้วนะครับ basic ไปครับ ลืมรับแล้วเนี่ย <laughs> ไปลุยกัน จะ7 ล้าน 1แล้วนะฮะ โหสายลุยจริงเรา ไปสายฟรีสายลุย สายเรื่อยครับตอนนี้ มา ปึ้ง เอ้ยวันช่วงเช้าผมเคลียร์วิเนี่ยแล้วเนาะน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะ โอเค มันยังมีอะไรที่ผมยังไม่ได้ลงมา เช็คก่อน ออกเดินป่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน ฟาร์ม item ของผมก่อนแล้วกันนะ วางก็ไม่ได้ฟาร์มต่อเนื่องนะฮะ เก็บของเก็บ item ของผมไปเรื่อยๆคุณสมบัติที่2เนี่ยก็วันนั้นก็กดให้ดูแล้วรอบหนึ่งคือมันได้ผลจริงนะคือแบบพลังมันขึ้นเยอะจริงนะครับ ลองดูนะครับเราจะรู้นะ ช่วงไหนที่มันมีร้านค้ามาขายก็ให้ซื้อเก็บไว้นะครับมันของดีจริงๆนะ จริงได้ item ดีๆแบบว่า เนี่ยได้ของเนี้ยดีครับ30 กว่าเลยนะก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับตรงนี้ ค่อยๆนี่ไปครับ ถึง4นะครับ โอ้ ว้าว Amazing 16 นะฮะ ถือว่าได้มาเยอะอยู่นะครับ เยนซี่ 30 โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร ค่อยๆนี่ไปนะครับ ตุ้มอ้าวไม่ตกใจ ถ้าผมลืมเช็คว่าเศษชิปผมมีเท่าไหร่แล้ว ว่าจะเอามา ไว้เรียกเทพ ก็ไปก่อน ได้มานิดๆหน่อยๆเศษชิปทั่วไปอ้าวไหนวะ ยังไงก็พอได้อยู่นี่128นะครับสำหรับไคโอกาข้างบน 3,500 โอ้ถามว่าอีกเยอะเลยนะเนี่ยกว่าจะถึง 5,000 ซึ่ง สงสัยจะต้อง เรียกใช้ระหว่างทางแล้ว <laughs> ดูทรงแล้ว ว่า มากดไปก่อน อันนี้สู้ยากมากนะสู้นะไม่ไหว อ่ะกดไป จัดไปครับ เฉพาะแฟรี่อย่างเดียวก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ ก็คือปั้นดีขึ้นเยอะ จัดไปครับสายลุย อ้าว สงสัยจะเข้าไม่ได้ละน่าจะรีเซ็ต เด้งออกครับ เดี๋ยวด้านไหนเด้งออกต้องเคลียร์ก่อนแล้วกันนะเหมือนเดิมนะครับ น่าจะหลายด่านเลยนะถ้าไป <laughs> มันจะเห็นหลายด่านเลยอ่ะเรื่องมันลุยกันไปก่อนนะครับ ลุยก็ไปนะครับผม กดไปเลยนะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ หายห่วงหายห่วง วันนี้มันเล่นอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ช่วงใกล้สิ้นเดือนละลงอะไรไม่ได้เลย ไปผมก็ปลูกเหมือนเดิมนะครับ นี่ปลูกหนึ่งได้หนึ่งต้นเอง เราจะเก็บเลเวล3ได้อีกหนึ่งอันนะครับ จริงมันแต้มมันถึงแล้วล่ะตึง หลังนักล่าครับจัดไป จริงไม่มีอะไรมากครับ ลุยได้เลยนะ ครับผมข้ามเซิร์ฟแล้วนี้ผมก็เล่นมาหมดละ ไปลุย แจม ที่ใหม่ตีแรงขึ้นนะฮะ แล้วถึกขึ้นหน่อย รับไปเลยนะครับไอเทม อ่ะโอเค ครบแล้ว tower ระดับสูง เล่นค้างไว้ <laughs> อ้าวมันไม่ได้รับอันนั้นให้หรอวะ เออใช่ผมกำลังจะถามว่าทำไมผมไม่ค่อยได้แต้มตรงนี้เลย ติมันก็จะรับบัฟให้เราด้วยนะ เนี่ย อ่ะโอเคลุย ไปครับ7 ล้านกว่าแล้ว กว่าจะถึงนะฮะจะได้ขนาดนี้ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ โอเคตุ๊บเรียบร้อยครับ4เอ้ยโดนเนี่ยฮะ ใจแข็งมาเลยเรียบร้อย จบแล้วเรียบร้อยแล้วฮะฟึบ ตึ๊บ โอเคลอยขึ้นฟ้าทำเพื่อ โอเคผ่านไหมครับตรงนี้ นี่ เฮ้ยเรามา โอ้แต้มอะไรเยอะพึ่มเลยวะ เฮ้ยเรามา challenge ด้านขวาไหม <laughs> ผมมา challenge ด้านขวาดีกว่า อยากลองประสบการณ์ใหม่ ด้านขวาพลังแม่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ มาดีครับ นี่พวกชอบเปิดอะ แม่งเจอเปิดแน่นอนนี่ไงเฮ้ยแม่งไม่ตายด้วยครับ ยังมีชีวิตรอด <laughs> อ่ะก็ชนะอยู่ดีครับ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะวัยรุ่น อ่ะไป ดี มาเลยครับ เอาดิวิ่งขวาด้วยครับ <laughs> เข้ามา โดนเชือดแท้ๆนะครับ จะโดนจะรอดไหมหรอประเด็นนะมูราซากิ คือง่ายๆเลย อย่าเร็วกว่าผมก็พอมาครับเปิดเลยครับประสบการณ์ ใหม่ เรียบร้อยอุ้ยตัวไม่รอด <laughs> อ่ะดีมากครับตุ๊บทีนึง เอ้ยไม่ตายด้วย โอเค ยังได้อยู่ วิ่งข้าด้าน มาวิ่งขวา วิ่งขวาต่อครับ มา โหมีมาเตอร์ด้วยอะ อยากรู้ว่าวิ่งขวาตลอดจะจบที่ด่านที่เท่าไหร่นะฮะ เสาลูซี่อะไรเงี้ยวะโดนเรียบร้อยไม่ตายเว้ย เฮ้ยจะบอกว่า พอดีผมถึกกว่าครับพอดีผมถึกกว่าครับ พอดีผมทนความเจ็บปวดได้เยอะกว่า เอาไป ดีมากครับผม73วิ่งขวาได้ไหม เฮ้ยมีมิวทูเกาะกับลาติอาสด้วย ลาติออสลาติอาสปะ ผมว่าตายแต่นี่แหละ มาสรี โดนเลยครับผมว่าละมิวทูเล่นผมแล้ว โดนนะอันนี้คือโดนสวนเฮือ แล้วโดนมิวทูเล่นเฮือประมาณนี้ ให้ดูค่าที่ผมวิ่งขวาครับวิ่งฝืนธรรมชาติ อยากลองเฉยๆว่าจะได้ไหม เดี๋ยววันนี้ก็ไปลงเล่นกันนะครับตรงนี้ เทรนโปเกมอน อ๋อผมเข้าใจแล้ว ผมว่าผมลืมอะไรไปบางอย่าง มันคือระบบท้าทาย mirror ครับ โอ้โห เอ้ายังดี ยังมีให้ท้าทาย โอ้โหโปเกมอนช่วยเหลือผมวะเนี่ย <laughs> คิวเลม คิวเลม ช่วยเหลือกันเข้าไป ไปครับ ปึ้ง เรียบร้อยครับ เวิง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  อ่ะ ไป ลุยกันครับ เดี๋ยวก็ไม่น่ามีแล้วละตรงนี้ ปึ้ง ร้านค้า สุดพิเศษ ไป ดีครับ กระเป๋าเคลียร์ยังเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ได้อยู่ครับ ดีมาก ไอ้พวกดิสพวกนี้เก็บเอาไว้แลกทิ้งหมดครับ ไม่มีสีต้องการเลยเว้ย ตอนนี้ทองก็มีถึง30กว่าล้านนะฮะ มาลุย ดีมากครับ อ้าว เฮ้ย เข้าไปใหม่ดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย อัปเกรดใช่ไหม1 2 โห ได้แค่1เองอะ เครื่องประดับอะไรที่มัน อ๋อ มีรูปเหรอ รูปครบป่ะเด อ๋อ นี่ครบ3ละ สกิล ยัง ไว้ก่อน ดีมากครับ ค่อยๆ ไหลไป จะ7 ล้าน 1ละ นิดเดียวเองปะที่ผมบอก นิดเดียวเท่านั้น 93 เส้นนะฮะ โอเคครับ ไป200 กว่า แค่นิดเดียวเอง เกือบแล้ว เกือบสุด เกือบสุด โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันตรงนี้ นี่ก็ไม่น่ามีอะไรครับ อัพข้างในดีกว่า มา ตรงนี้ก็ ดันเดนซี่รัวๆเลยครับ โอเค ค่อยๆ adding ไปครับ ดีมากครับ แจ่มมาก สำหรับฟีนี่ครับ ได้อีกแล้ว มา เพิ่มไป อีกหมื่นกว่า แข็งแกร่งกันเข้าไป 7,700,000 เพิ่มเติมมันเข้าไป นะครับผม ผ่านด่านกัน 7,700,000 ลองดูว่าสู้ได้ไหมนะ ด่านนี้ไงที่เราเล่นค้างกันไว้นะครับ อาจจะลองดูชุดนี้ดูนะฮะ ว่ายังไง มาลองดูครับ โอ้พลังกายหมดแล้วอ่ะทำไงดีซื้อไม่ได้ด้วยอดเล่น <laughs> โอ้โหฟื้นฟูทรัพยากรได้ไหม เนี่ยฟื้นฟูได้พอดีเลย ปึ้ง ลองฟื้นฟูดูแล้วกัน มันใช้ไปไม่กี่ร้อยนิดเดียว เข้าไปเลยมาลองดูนะครับอยากจะ ทดลอง damage ดู โอ้ความเร็วยังสู้ไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ ยูโนว่าผมโดนเดียวเลยโอ้โห ยังไม่รอดนะ ยังเอาไม่อยู่นะฮะ โหยังความโหดยังได้ไม่เท่านะฮะ หยุดก่อน เห็นไหมพอเห็นความโหดแล้วนะยากเลยความเร็วยังไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะได้แค่โค้ดเด็ดได้เพิ่มมาอีกตรงนี้นะครับ ขาดซ้ายกับขวาทางบนนะก็จะครบพอดี ค่อยๆหาจุดไปนะครับ อ่ะผมรีสายฟ้านะครับได้ตรงนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งนะ ก็ไล่ทำไปเรื่อยนะครับ อ่ะคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ อีกหลายเลย ค่อยๆนวลไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ 7,090,000 เดี๋ยวผมจะทำให้ได้ 7,100,000 นะครับ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง ได้โค้ดเด็ดมาใส่นะครับ เดี๋ยวเลือกหน่อย นี่อัปเกรดก็ได้ด้วยตรงนี้ ค่อยไล่เพิ่มไปนี่ครับ จะถึงอยู่แล้วนิดเดียวนะฮะ จะได้เลื่อนขั้นแล้วครับเหลือนิดเดียวเองนะฮะ อีกประมาณไม่กี่ร้อยนะครับ ค่อยๆอัปเกรดไปตามนั้นแหละ ยากไม่ยาก ดูดิ อีกแค่ 2,000 เอง ผมก็ทำได้ละ อ่ะ 2,000 นี่อัพอะไรดี เหลืออะไรบ้างที่ยัง พอจะมีหนทางในการอัปเกรดนะฮะ อ๋อ ประดับไง มีพวกเศษนั่นป่าวะ นี่ไงพวกเนี้ย ถึงอยู่แล้วนะฮะ อุ้ย สบายๆนะครับ แอบดูได้เท่าไหร่ละ 71 ยัง อีกแค่ 1,000 อีกแค่ 900 กว่าๆนะ ตรงนี้ ต่อครับ หาทางเอานะฮะ ก็จะเหลือพวกอาร์พิคอนนะฮะ ค่อยๆกดไป อ่ะ โอเค น่าจะพอได้อยู่เนาะตรงนี้ ผมว่า7 ล้าน 1นั่นแหละ นี่ล่ะ7 ล้าน 1ครับ โอ้โห วันนี้ได้มา ก็ประมาณ 5-6 หมื่นได้นะครับ มีอัปเกรดหลายส่วนอยู่นะครับ ต้องลองย้อนไปชมคลิปนะครับ เริ่มต้นกันได้นะครับ ว่าอัพอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ โอเคเลยอะใช้ได้ครับ ตรงนี้ มีอัปเกรดมาได้นะ โอเค ดีมากครับ เหลืออีกหนึ่งด่านนะ ที่ยังไม่ได้เก็บนะฮะ โอเค ได้อีก2นะฮะ ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ ตรงนี้ ต้องไก่ 12 ชิ้นเท่านั้นนะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ 7 ล้าน 1นะครับ ชิวๆนะครับ ลุยๆกัน พลังกายก็หมดกิ้งเกลี้ยง <laughs> นะครับผม ตรงนี้ก็เล่นครบแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ สำหรับ xerneas ผมก็ กดได้หมดทุกแถวนะ แต่ว่าตัวหลักนี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะมีติดทับวินนี่เล็กน้อยกับเดนซี่เล็กน้อยนะตรงนี้นะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีใน EP ถัดไป ซึ่ง EP ถัดไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะอัพคุณสมบัติที่2กันต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็7 ล้าน 1ไปเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยมันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคลิป